กัดอีกแล้ว ลงลงเลย เอาหมอนมานอนเลย เอาหมอนมาน้องเพชรเอาหมอนมาค่ะ โอเค เพชรนอนไหน
เข้าใจแบบ
นอนนั่นเหรอ นอนลงเลยลูก นอนกินดีๆนะ โอเค น้องพลอยไปเอาหมอนมา หมอนมานอนกินนม อืมพลอยก็นอน แม่ก็นอนด้วย แม่นอนด้วย อ้าว อ๋อนอนด้วย
อืม อืม อืม
หืม
อืม
แม่นอนหลับแม่นอนนะ
อืม อืมอืม
อืมน้องสิหลับผมไว้ห้องหลับเนี่ย กวนห้องกันเลย ว้าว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  No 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 no.
No, Mama. No, Mama. Johnny, Johnny. Johnny, Johnny, no, Papa. No, Papa.
อุ้ยใครมา ใครมา
เข้ามา
พ่อมาเหรอ
เย้
นั่นน่ะ เอ้ย เอ้ยไปดูซิไปดูซิพ่อทำอะไรไปดูซิ พ่อทำอะไรคะ
ถ้าทำบุญ
ฮะ พ่อทิ้งขยะเหรอ
ไปทิ้งขยะ
โอเค
บอก เอา ผมหนูแม่ไหม
ไม่ใช่ผมแม่ เนี่ย ผม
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 ผมแม่
ผม อย่าดึงนะโน
เย็นแล้วหนู ได้เวลาไปกิน
เออ เออ คนอ่ะ
มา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 
เอาอีกเหรอ
เอ้ย
โนก่อน โนก่อนนะ
ให้มามา